กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีสบายดี เอฟซีเบิร์ด
สวัสดีเด้อพี่น้อง
คนเลยพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอันพี่น้อง
ป ลูก
มื้อนี้ก็อยู่หน้าคือเก่าแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮา
จักหน่อยโมงมื้อนี้
ดำนาพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อที่สองของการดำนา
บ่ายนี่แบบ
ฮะ
เนาะดำนาบางเช้านี่พี่น้องเอ้ยดำนาตากแดด
สองครึ่งบ่คือลงไป เขาคือลงไปทำงานเลย
บัดมาตอนยังสีแรงๆพี่น้องฝนตกเนาะ เดี๋ยวน้องอันสิมาเฮ็ดเมนูกินข้าวเที่ยงเนี่ยพี่น้อง อันนี้แม่นกระเทียมเนาะเฮาสิทอดทอดอันนั้น
ทอดไตไก่
ทอดไตไก่ทอดไตมัน
ใส่แป้งได้ได้เบิ่ง
เดี๋ยวน้องอันสิตำกระเทียมกันเนาะ
อีเด้อซื้อหมอเด้อ
ป้าเห็นบ่
ใช้แป้งเบิดโดด
เดี๋ยวสิก้อยเองว่า
สิโด
แม่เดี๋ยวขอจิกอยเองก็ได้
เดี๋ยวอย่าไปพูดมันขอเด้อดีเด้อใช้ก็ดี
โทรศัพท์บ่
บ่
น้ำฮ้อน
หอด
จะสิลงแล้วบ่นี่
เออ
โอ้
บ่แดดสิโด
มันบ่แดด
มีแต่เฮาจะคนสิกิน ใส่แป้งได้ได้ก็แซ่บไปอันเนาะก็เจ้าเนาะ
ก็ใส่แป้งให้ได้หั่นแหละ นี่นะพี่น้องตำกระเทียมแล้วก็เอาใส่อันนี้มัน
พอแล้วพอแล้ว
ไก่เฮาเนาะเอามาน้อยหนึ่งพี่น้อง
มันคือเปียกอัน
แป้งเฮาบ่
ผมผมบ่ตัวเอียง
ผมมัน พอเราใส่กระเทียมแล้ว
ใส่น้ำลงไป ปรุง
เดี๋ยวสิปรุงเลยพี่น้อง
เอา บ่เขา
ใส่แป้งได้คือก็ถอดกล้วยให้แซ่บ แป้งทอดกล้วยก็ได้บ่เนี่ย
เฮ็ดเหนียวเฮ็ดแป้งเหนียว
เนาะ
อย่าเฮ็ดไทย
บ่มันเป็นแป้งทอดกรอบ
เออทอดกรอบก่อนเนาะอันนี้
บ่ว่าอีโรถาม
เอาใส่เหนียวๆเอา
แต่ว่าใส่แป้งใส่กล้วยนะเขาถอดกล้วย
พอบ่
ตอนนี้ก็ประมาณ
เออพอแล้ว
ประมาณสิบสองโมง
เบิดหันโดดอัน
สิบสองโมงสี่
เบิดหันเบิดหันบ่ใส่เกลือ โอ้ใส่ซอสนำบ่ใส่หอยซอสนำเอาซอสหอยนำบ่
โอ้ย
แป้งเขาปรุงมาได้ได
นี่นี่บ่
บ่อีแม่ว่าแป้งมันบ่นัวอันเราให้ปรุง
ใส่น้ำอีกที
เออมันนัวปานใดแต่ว่าปรุงได้
พอแล้ว
ใส่เบิดเป็นยังวะน้อยหนึ่ง
อิหยังหนักมัน
บ่อันนี้
อย่าอย่ามันนัวหลาย เบิ่ง
ยังอ่ะ
หิวเลยสิ
ปรุงไปมั่วพี่น้องเอ้ยจักสูตรใดปรุงไปด้วย
เหนียวซ้ำนี่บ่อันหัว ว่าใส่อีกบ่ได้ได้
ใส่แป้งหำบ่
สุดแต่แต่อัน ปรุงแซ่บๆโดดหาแป้ง
จอนเอาโทรศัพท์กูไปใส่
ได้ไหมมันปลาใส่นี่
เห็นเลยอยู่หมองอีแม่ฮะ
บ่
อันนี้
บ่
นี่
นะกระบายมุก เอาขึ้น จักโมงบ่อ่ะ
เอาขึ้นสิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงสิบเก้า
สิบเอ็ดโมงเช้านี่แหละ
ขาขึ้น ขา
แป้งมันบ่แซ่บบ่ล่ะบ่ะ
บ่แป้งมันบ่บ่นัวแรงนะใช้บ่วงล่ะ
ไปเอาบ่วง
เบิ่ง จับบ่วง
ยับมานั่งกับเบื่อสิ นั่งข้างๆเอื้อยสิมา นั่งหันก็นั่ง
กับเราสิกินกับตำบักถั่ว
เอาเงี้ยวสนิทบ่เอามึงลาพ่อบ่ซั่น
ลองหาลองมาคนใส่กับไก่ก่อน
ครับอันนี้เนาะ อ่ะเอาลงหันบ่เห็นแล้วค่ะหรือว่าเอาลงเอาลงหันเนาะ
เอาไก่ไปลงโลดคนจะต้องกินโลด
คนใส่กันเนาะ จั่ง
เออ
แป้งนี่นะพ่อบอกกับอันนี้
ง่าย นั่นแหละ
นั่นแหละ
อันนั้น อันนั้นใส่น้อยหนึ่งอะ
อ่ะบ่ใส่เกลือบ่บ่ใส่ดอกเนาะเกลือ
น้ำให้ไก่นี่ดิ
หรือว่าใส่เกลือหน่อยหนึ่งใส่แต่ข้างนอกอันนั้นก็พอ
อยากเห็นมุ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 น
ว้าที่โต
ใส่เบิดใส่เพียงอย่างมันเราบ่ได้ใส่เกลือเนาะ
แล้วทอดก็ใส่เบิดบ่
บ่ใส่ หน่อยหนึ่ง
ทอดแป้งกินต้องเบิ่งก่อน
ถอดแป้งมาได้เด้อค่ะเนาะน้องเห็นบ๊อบเนาะ
อืม
ถอดแป้งถอดแป้ง
เอามาเอาแป้งลงมา
เอาแป้งเอาอันนั้นได้ลงมาใส่
เอาไก่ลงไป
เอาลงใส่แป้งมาพี่
เอาไก่ได้ลงใส่
ไปไปข้างหม้อวับ
เด้มันนี้เราก็คนใส่กันเนาะพี่น้อง
มึงเนี่ย เอาคนมาสองอันเนาะ ไปโอ้แป้งมาโผล่มา มันก็สิติดบ่วะ
ก็คนให้มันติดนี่แหละนี่แหละ
มันคือว่าเนาะ
ก็ติดเป็นจั่งซี้นี่แหละ
ไปถอด
ติดอยู่นี่
ไปถอดมาก่อนเรือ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 
เอานิ้วจับ
มันเป็นสาย
ไปพี่น้อง
เอา เอาไปวันเนาะ
แป้งของเราคนมามันก็เป็นแบบนี้เนาะนี่
แค่น้ำกัน
คนใส่กับมัน ทอดบัดนี้พี่น้อง
พริกเอาเอาลงในลายบ้าน
เอาลงส่ำมันเต็มหม้อโลดส่ำมันบ่มีหม้องปรุง
เสียไปใช้น้ำก่อน น้ำเนี่ย
มันมันน้ำมันบ่ถั่ว
เนาะ น้ำมันมันบ่หลายพี่น้องเราบ่มีน้ำมันมันก็เลยทอดยากแหน่
เอาใส่อีกอันหนึ่ง
เพราะว่าน้ำมันมันบ่ท่วมเดะ
อะไรอะไรอะไรมันไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบบินกับอะไร
ก็บ่อยากแห้งปานใด
ไอ้บ๊อบนั่งไม่บินกับอะไร
อีกเด้อบ่อัน อยู่ไปเอาบ่วงให้เอื้อยอีกแป๊บนึง
ไปไปไป ว่าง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 
น่ากินเหลือเกิน
อืมเนี่ย
ยัง
ขาดฮักเหรอบ่ฮะ
นอนตัวไหนอีก
โอ้คือเอามาหลายแท้
เอาไปไว้ละอันนึง
ไปไว้แน่
อะไรน้องมัน
กินข้าวแล้วก้อยป้าแล้ว
เออกินข้าวแล้วก็ได้นะ
บินได้เดี๋ยวบ๊อบ
ฮะ
บินได้
ป้า
มันยันปีกมันแข็งมันสู้บัก โอ้โห
อืม
มันสิสุกอยู่ว่าอันตายมาสุกแล้วว่าแต่มันถือฮ้อนก็สุก
สุกอยู่ดอก
ว่าโดซ่าบักบักโลซ่า
เราก็เฮ็ดไฟค่อยๆเอา
อืม
เราบ่ต้องเฮ็ดไฟแรง
เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวเราทอดอันนี้สุกเราก็ตำอันนั้นแป๊บเดียวพี่น้องตำบักถั่วเนาะ
บ๊อบ บ๊อบ
ฮะกับบ่ายโมงฮะกับสิฮอดบ่ายโมงเฮาลงปกติสองโมงได้
แม่นมื้อนี้เราสิได้ลงไวแหน่
จังฮะก็ลง กินข้าว
บัดเวลาอันนี้เราต้องตักแป้งถอกใส่เนาะให้มันเบิดย้านว่าแป้งมัน
อืม
สิบ่เบิดกัน
เดี๋ยวตัก
ถอกลงบ่
มองได้บ่มีแปะให้อัน
ถอกลงบ่หยอดลงบ่
นอนตัวไหนจอด จอน
โย
นอนตัวไหน
จ้า
อืมเดี๋ยว
ใส่อีกเนาะ
มันสิมีตัวนี้สีมันสีมันสีมีหูถึงไม่ใช่
อ่ะเอาตักใส่บางอัน
ถึงนี่เลย
เอาใส่อีกอันนึงก็ได้ บัดนี้พ่อเราเอาอีกอันนึงเออใส่ไปได้ เอาอีกก็ได้
กินเลยเด้อ
ฮะ
จะพากินเรื่อย
ใส่เบิดเออ
ข้าว
ขนมขนม
ใส่อัน
ขนมกิน
เดี๋ยวขนมมีสี่ทง สวัสดีเสียงผมจะทำให้กิน อะไร กินกับกินกับอันนี้เด้อ
เนี่ย
เออ
มันจะได้กินเลย
อะไรเรียกเอา ไม่
แจกหยาบได้เพราะว่า ถ้าเฮาบ่ซอยเนาะอันเนาะ ซอยน้อยๆน้อยๆอันนี้เฮาก็ถิ่มลงก็เป็นดุเป็นดุ
เอาตัวนี้วะ กาแฟ บอสี
ซอยก็ได้แต่ว่าเฮ็ดจั่งซี้แหละมันจั่งง่ายนะ
กาแฟมีจอกเดียว
มันตอนใหญ่มันทอดทีเดียวเลย
ได้กินน้ำกันเป๊ปซี่ก็กินน้ำกันเป๊ปซี่กัน
ดุเฮาก็ถิ่มลง
ใคร
เอาแบบนี้ แกง
น้ำแข็งโฮมี่มันมีตู้เย็นแต่ตู้เย็น
เหลืออันหนึ่ง
โอ้ บ่
อืมพี่น้องสุกแล้วเนาะเอาตักตอนเอาตัวมันสุกสุกๆเนาะพี่น้อง
ยื่นที่นี่เขาจะเนี่ย
อืม
ถ้าผมรู้จักกันนะ
ตัวใดมันบ่ทันสุกปานใดเราก็บ่ฟ้าวตัก
น่าจะสุกเบิดแล้ว
แหนมบ่ทันแห้งบ่ฟ้าวตักนะตัวนั้นข้อยว่า
ตำหุ่งค่ะเอ้ยตำอันนี้ค่ะ
อืมตำบักทั่วค่ะ
เอาแต่ตอนมันเออตอนมันเหลืองๆ
มัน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 
ก็ผักแล้วคือแย่มาก
ที่ชอบพัน อาจจะชอบกิน
แห้งใส่เกลือบ่ได้สร้างแห้งคือคนเต็มแบบเนาะ
ไป
เออตัวนั้น
ตัวนี้ก็สุกคือกันนะอัน
ทอดมันไว้ก่อน
ยากอยู่อ่ะ
สุกอยู่แต่มันบ่ทันแห้งหั้นนะ
แล้วมันแปะออกเด้คันแปะตัวนี้ออกมันก็บ่ได้แห้งนะ
น้ำมาถิ่มใส่ทางหลัง นี่ไอกินนะกินนะไอ้มา
เออทอดก่อนเบิดแล้วเราจั่งตัก เดี๋ยวจักหน่อยไปหาตำอันนั้นท่าเนาะพี่น้อง
ไปไหมอีปีสีดำเนาะ
ไปตำอันนั้นท่า
นี่ก็ได้ไปเปลี่ยน
มึงมึงก็มีแต่ไทยหน้า
สบายดีพี่น้อง ตำหมักถั่ว
อยากมันหักไอ้จอนหมดนิ้ว
กินเพน
ซ่ามันหักมันนะ
มาสิมาบ่ทันเด้
หักไอ้จอนเหรอ
อีหยังนี่แผบบ่นี่
หมักแตง บ่แป้ง
โอ้
อย่าเฮ็ดตายอย่าเฮ็ดมันสิเฮีย
เป็นนัวเลยค่ะ
เป็นนัวอยู่ไสวะ ในกระต่าบ่เห็นบ่เป็นนัวในกระต่า
บ่นี่หั่นเด้
เราอย่ารู้จักกันเลยนะ
แม่จะซื้อใช้บ้าน
เฮ้ย
อิหยัง
เราอย่ารู้จักกันเลย
ไตนี่แซ่บแซ่บ
ซื้อมาแต่เซ
ยังนะ
เราอย่ารู้จักกันเลยนะ
อีพ่อซื้อมา
ยังนะ
หลายผลแล้วก็จ้ะ แกงนัว
มา หิวข้าวเลยเรียบร้อยเลยแหละ
ยังนะ
เออเดือจอยขึ้นมา
ยังนะ
นี่เอิ้นแม่จะไป
ไปกูจะเอาไหนได้กูไปอยาก
แม่ก็กินข้าวอ่ะ
ไปจอยมากินโดดวะฮะ
เออ
มันน่ากินเลยดิแต่ว่า
มากินแล้วบ่
กินโดดดีแล้วบางเนี่ยปานกู ตามเขากินโดดแต่ตำรวจสเต็ก
กินโดยบากบอกไหว
เอาเอา
มึง กินเนอะ
อืม
แต่สิกว่าเท่าไหร่สิ
หาหรือหกแหละ
หาพัน
เมื่อคืน
บ่จำบ่ได้มันได
เมื่อคืนเจ็บ
เจ็ดแต่ว่าเนาะ
อ้ายกูอะ
เสือกับเจ็ดจะต่อกับหาได้เสือกับหกเสือกับเจ็ด
กระดงบักไงได้ปะ
เสือกับแปดเสือกับเก้าเสือกับสิบ
มายาสูบกูเบิดโอ้ ตีสื่อของมันเป็นตะยาอัน
อ่ะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องบัดนี้
ไม่ว่าน้ำปลาอยู่หัว
สื่อมาเนี่ยกูเห็ด เรียบ
อันนั้นเราก็ทอดเดือดเลยเนาะใส่อาหารบะหมี่จะเอาเบิ่งฮะ
น้ำปลาอยู่เทิงหัวเห็นบ่
สิเอามาเบิ่ง
เห็น
หน้าตา
เกลือก็ได้
บางนิ้วมันปลาไปใส่
มันจะบ่อยากกรอบปานใด
เกลือก็ได้เนาะ
อันนี้น้ำปลามาไหมนิ้ว
เพราะว่าน้ำมันมันบ่หลายเนาะพี่น้องแล้วก็เราใส่แป้ง
ย้อนหน่อยเนี่ย
หลายโพด แต่ว่าส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะทอดกิน
กินเลยเปีย
กินโดดล่ะกินโดด
เข้มนะ
บ่นะ
หนอน
ว่ามืออื่นเอาน่ะมาแกงเด้อบ๊อบเด้อ
อืมอืมอืม
เอาอย่า
เอา
เอาอย่านั่งมาแกงมาใหม่เด้อ
แม่บอก
เอากินสองสามพันตอนสิมื้อ
จอนขึ้นมา
ซุกอยู่เดี๋ยวผมเอาถอดซุกมั้งเนาะ
สุกอยู่
แต่ว่ามันหอมบ่แหมเนาะ
ยังมาพี่นิว
อันนิ้ว
เอาไป
แปลกจะกินอะไร
พวกเขาบ่ได้ซอ
เอามาก่อน
เนี่ย
เอ้ยจอยมาเด้อ
เอามาเขา
เดี๋ยว
อันนั้นทำมา
อิหยัง
อีหยังอีหยัง
มึงเอาให้ก็เอาให้สมพอดอกมันจังนานสุก
บ่ได้ซอย
ท่านเคยตอนนี้หน่อยเดี๋ยวก็กินต้องข้ามข้ามหนึ่งข้ามหนึ่งเนาะ
ต้องซอยก่อนเอานิ้วมาเอาด้วย
แค่นี้จะตำตัวแสบ
ถอดเสร็จแป้งมานี่ ไปพาเห็ด
ลองซื่อ
เห็นในอันนั้น YouTube ก็จะถอดเป็นจะแสบเลยลองมาถอดมาคือเป็นแต่แสบ
อันนั้นเดี๋ยวมันต้องเอาซีมันถูกมาถอดปีกมันถูกขา
อันนี้เขาก็ถอดคือกัน
อันนี้
ๆพี่เฮ็ดหน้ามีอีกบ่
คือเห็นแบบ
บ้านนี้แล้วก็คอนตัวนี้แม่บ่
คือเนี่ยไปคือจังขาวเมื่อวานเฮ้ยยายแม่นเลยเนาะ
ขาวๆเนาะ
มันจะนั่งมันเก็บหน่อยเรื่องมือแล้ว
เงินเฮ้ยนะก็เก็บไปนะคะ
นั่นเหรอ ไปเก็บไปเหรอที่เขาแล้วจะไปเก็บแล้ว ลองแบบ
จำเลยจักมือ
เก็บมาให้เลยกินกินมาได้
แปลกดีใส่
เป็นแนวแป้ง
จ้าไอ้นี่
อ่า
อ่ะเออ
มาเลยพี่น้อง
ไปมากมากเขาจะไปทุแหละบ่
ได้ อืมใส่ใส่ไปทู่แซ่บ ลองเห็นบางดอย โอเคด้วยยุ่งเพื่อนไปกินข้าวขายค่ะ
ก็เออแปะ เขาเฮ็ดติดลายนะแปะ ตัวใช้เขาก็ขาย
ปัญหา
ตัวพัด
อืมรอพันหา พันหาสองพัน
ตัวนี้หน่อยครับ
ตัวใหญ่เลย ตัวหน่อยพันหนึ่งจะค่อยซื้ออ่ะ
เฮ้ย น่ะ น่ะ
แป้ง เอามา
น่ะเอาเนี่ยเนี่ย
ขอได้
เออเนาะ จะท่านบ่วับ ไม่เท่าอันน่ะไม่เท่าปุน
อืม
บ่ท่านเนาะ ขอท่านได้ไม่เท่าปุน ไม่เท่าปุนด้วยไม่เท่ายังวะเท่าปุนให้แหละ มันเทียมมันโคกกับสีราคายเนาะ ทอดอันนี้ขายของกินขายน้ำพันหนึ่งพอกิน
ก็คือเอาพันหนึ่งเนาะ ทำหาพันยังพันหนึ่งเนาะหนึ่งบอก
กลัวว่าจะ อืมประมาณหาพันเนาะ
เนาะ อืม บ้านหาพันเลย
อันนี้คือบ่กิน
กินอะไรบ้าง
เยอะ
มันยำให้ร้านเออปากให้ร้าน
ไม่อยาก
เพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่กิน
แข็งแข็ง
เพราะว่าตะกี้ตำหุ่งโคกโคกละพันเนาะ ปัจจุบันโคกเท่าไหร่หาพันบ่
อืมบ่วงอืม ตูดตัวยังล่ะ
โจบทำบ้าดำ
โอ้มาเพิ่งตำมันยังมาพี่
พี่น้องตอนนี้พวกเราก็ได้กินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องแล้วก็สิได้ลงดำนาต่อเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เลยเด้อพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเนาะเดี๋ยวไปถ่ารับชมคลิปต่อไปนะพี่น้องดำนา ฝนหากะตกหว่างยานี่มันก็เลยอากาศอยากดีแน่แล้วก็ ดำนาก็สิบ่เมื่อยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่แดดไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย